โอเคเล่นก่อนนะ
งานเข้าเหรอ
โอเคเล่นก่อนนะงานเข้างานเข้า
พี่เอนะ
ได้เห็นมอนบอกแล้วงานเข้า
ไปแล้ว โอเค
นะลุยสาม พี่สบายแล้วมีการกับมินแบกไว้
เมื่อคืนนี่นะพี่เอนะ
ไม่เห็
ทิมหมดเลยทิมผมหมดเลยอะ
นในกลุ่มบอกแล้วแหละ
ยังเหลือแต่แบม
<laughs> สายดึกอะ
ผมมาแบกคนเดียวเมื่อคืนเนี่ย
<laughs> งานถนัด
โอ้แบบว่า กระทืบกระทืบแบบกระทืบไลท์ให้เราก็เลย วิเมื่อคืนนี้แบมก็เล่นโหดนะ เดี๋ยวโอ้โหแบบว่าวิ่งเข้าไปแบบตู้มซะเลย
โหดใช่ไหม ก็
ไม่ว่าพวกผมเข้าข้างหน้าเลยเอาใครมาวิ่งก็ผ่านแล้วเนี่ย ดาวไปดิ เอาสะดึกเลยเมื่อคืนแล้วส่วนพี่เอก็โอ้โหไม่ไหวแล้วพี่ไม่ไหวแล้ว พี่ไม่ไหวแล้ว โอ้ยตาย นี่มัน นาง พี่นางกินข้าวยังครับผม
กินแล้วจ้ะกินแล้ว
อ๋อ
ตายเล่นแมทขับรถแมทถนัดพี่ซะด้วย
โอ้โหเมื่อคืนนี้เล่นแบบขับรถอะเอ้ย ไม่เล่นกับพี่ม่อนเหรอพี่ม่อนพี่นันนะ
อ่ะพี่มอน
ก็ขับรถแบบเฮฮาไปเลย
ก็หนุกดีแหมทำคลิปออกมาสวยดีเห็นคลิปยังเห็นคลิปยัง
เฮ้ย เฮ้ย
แหมมอนนี่
เห็นแล้วเต้นไปโอ้โหเว้ย
ยังมัน
หอหมกหมวก
เขย่าหัวกันซะ
<laughs>
ไม่ธรรมดา
ทำคลิปได้ดีโอ้โหทำคลิปได้ดี
มีรถมามีรถมา
เป็ดอะ โอเคเพื่อนเพื่อน
อยู่ตรงเสาไฟอยู่ตรงเสาไฟ
เพื่อนที่มัน
เนี่ยอยู่ลงใกล้ๆเบอร์2อ่ะ
โอเคเดี๋ยว
เอาลงเบอร์2
ให้ผมไปไหม
เบอร์2ใครอ่ะ การ
ผมเอง
ที่มาอยู่มันอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวผมเข้าซีกซ้าย
อยู่หลังลงเหรอ
ใช่ใช่ ดาวดาว
การเห็นแล้วเราพี่ยังไม่เห็นตัวแล้วอ๋ออยู่นี่
มันไม่
อ๋อมาเอากล้องไอ้นี่ดิ โอ้ขับมาตะไกล
ใช่
โอ้ขับมาเพื่อมาเอากล่อง
เอากล่องให้เรา มันไม่ได้เอาหรอก
มาให้เรา
เอาลูกเอไหมพี่นัน
ไม่ แต่พี่ค่อยๆฟาร์มมี60 นัดสบายอยู่แล้ว ไม่ค่อยได้ยิงหรอกพี่ก็วิ่งตามกายไปอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยได้ยิงอ่ะ
<laughs>
ไป
พี่กล่องยาพี่นัน สองกล่อง
ครับ
เนี่ยลูกปืนยาด้วย
ว้าว
ก็สาม
มินไปไหนดี อ้าวเหรอ
เงียบกิ๊บเลย ไม่พูดไม่จาเลย
แสดงว่าสถานการณ์อยู่บนรถแน่เลย
บู๊ไม่ได้ไปเลย
เอ๊ะหรือว่าไม่ใช้ไม่ได้เมื่อกี้ก่อนเข้าเขายังเรียกการอยู่เลย แต่ก็ดีอะถ้าเขาพูดไม่ได้เราก็นินทาเขาได้ไงเขาแบบเขาฟังแบบพูดไม่ได้ยิน
ใช่เรียกผมอยู่ <laughs> เขาไม่ตอบโต้นะ
ใช่ใช่ เมื่อเช้า
พี่การ ไม่ดีอะ
อะไรอะไร
เอาอีกแล้ว
ทำไมมิ่นเงียบแล้วชอบว่ามิ่นอ่ะ
อืมอ่า
เอา
ไม่ยิงถังยิงถัง เริ่มตอบโต้แล้วพี่นัน
ต่อ
โอ้โหเมื่อคืนนี้โอ้โหเจอตีโหดอะ
เดี๋ยวโอ้
แบบรัวเป็นรัวเจอแค่เจอตีดาวิดด้วย
นาวิกไงฆ่าตายไหม
เออ โอ้โห แบมมาตัวแบมมาตัวเป็นคนขาว ผมมาคานอยู่แบมมาก็
อ๋อแบบ อ๋อที่ว่าได้ที่หนึ่งที่ว่าได้ที่หนึ่งนั้นนะ
ลูกซองนำเลย อ่าใช่ใช่ใช่
ที่คลิปที่หนึ่งนะอ๋ออันนั้นตัวนาวิกเหรอ
ไม่อีกตัวที่ผมเล่นสองคนอะกับแบม
อ๋อ แบบลายไว้
ที่เล่นเมื่อคืนเนี้ย อีแบมร้ายแบบโหดอะผมโหดจัดผมว่า
โหด เล่นดีขึ้นเรื่อย
อ่าใช่
ๆเล่นดีขึ้นเรื่อย
เขาไปเล่นกับคนโหดมาไง
ๆ
เขาพี่โอ้ยตาย
แคนเขาก็เข้มงวดอ่ะคือแคนเขาก็เข้มงวดเหมือนกันนะ
อ่า
มันเลยต้องผลักดัน แต่ดีเอ๊ะก็อย่างแบมยังเล่นกับแคนอื่นได้เลยนะ เราสลับเวลามาได้ไอ้เพื่อนเรายังเล่นกันอยู่ทุกวันเสือกทิ้ง
อืม
นิสัย ดูเด็กช่างนี่เด็กช่างยังมาเล่นกับพลเอกเคลลี่ได้เลย
อ๋อผมออกหมดแล้วผมอะ
เอ้า
กับแคน BR ผมก็ออกหมดเลยอะ
ไม่แล้วนี่อยู่แคนของพี่ชายไม่ใช่เหรอ
หัวหน้าแคน BR ก็ อ๋อออกหมดแล้วออกหมดแล้ว
อ้าวแล้วพี่ไม่ว่า
พี่ชายเขาว่า
เลิกเล่นเหรอ
ไม่ไม่ ไม่ไม่ เขาเข้าใจน้องเนี่ย
เอ๊ะแต่อยู่แคนไหนมันก็เล่นกันได้ไม่ใช่เหรอมันก็เลย
ไม่เขาก็เซิร์นกับตี้เขา ก็ผมก็เล่นอยู่กับ
อืม
พี่ก๊อฟอยู่กับ เล่นกับตี้ผมอะแบบสามคนเนี่ยตี้ผม
อืมอืมเอ๊ะแล้วการอยู่แคนไหนแล้วเนี่ย AS
อ๋อผมไม่อยู่แล้วผมออกมาแล้ว ผมออกไปแล้ว
ก็มาอยู่กับพี่ก่อนก็ได้ มันจะได้อัพ EXP กับไอ้นี่เร็ว
อ๋อ อัปเกรดแคนเหรอ
ๆ อัพได้เหรียญได้อะไรไง ได้เหรียญทองไม่ต้องหาแคนอยู่เอาเหรียญทองเยอะๆก่อนไง
อ๋อ
จะได้อัพตัวไวๆ แคนไหนก็ได้สักแคน ใครกินเห็ดทันบ้าง
ไม่หัว มึงทีหัวหน้าเบียร์เขาโทรมาว่าผม
อ้าว
เฮ้ยน้องน้องการเป็นอะไรออกแคนพี่ทำไมวะ
อ๋อไม่ได้ว่าดีเขาคงแบบเสียดาย
มี มี มีอะไรที่ผิดกับแคนพี่หรือเปล่าเงี้ยเขาว่า
ไม่สบายใจ เออไม่สบายใจหรือเปล่าเออ
โอ้ผมบอกว่าไม่มีไม่มีอะไรบอกว่า
เหมือนที่อื่นมันตีกันแทบเป็นแทบตายเราฟาร์มสบายกันอยู่เลย <laughs> นะ
<laughs>
ก็ดูกระสุน60 นัดไม่ได้แตะเลยอะ <laughs> ยิงถังอย่างเดียวพี่
นะนะนะเดี๋ยวก็ได้ปะทะ
โอ้ลูกซอง ลูกซองเยอะไปละ แน่เจอรถ
เฮ้ยผมเจอแต่ตัวโรงงานแล้วนะ โรงงานที่เราฟาร์มอะ รถการสีฟ้าสองคันเลยที่อยู่โกดังอีกเก็บนะ
อืมอืม
หึเฮ้ยมีข้างหน้ามีตัว เป็ดครับผม
ชักคู่
ขอแจมได้ไหม
ได้จัดไป
ขอขอแจมได้ไหม
ขมิ้นเต็มที่ อยู่ในบ้าน
ไม่เอาผมเกรงใจพี่นันอะ
เล่นไปเลย เฮ้ยในข้างหลังพี่มีตัว เดี๋ยวขอจัดก่อน เฮ้ยทำไมไม่ล้มสักทีวะ โอ้แตกกว่าจะแตก รอตั้งนาน
เฮ้ยโอ้โหของผมมี สองสามตี้อ่ะมันสู้กันอยู่ตรงนั้น
อุ้ยมีกอซ่าด้วย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
มันมีกอซ่ามันไม่ยิงวะ พี่ปิงมันเนี่ยโอ้ย
เฮ้ยสองตัว
เดี๋ยวนะกำลังไป
แตกหมดตี้ครับผม
เพิ่งจะคลายตัวนี้เสร็จ
ขอปั๊มยาแป๊บ
ไปแล้วจ้ะ โอ้ตัวนี้มีเกาะขาวด้วยอ่ะ ดียิง
โอ้โหดูดิสามตัวผมไม่ล้มอ่ะ
ถึงว่าทำไมยิงมันไม่ล้มสักที
มันคงเจ็บใจแค้นมาก
มาแล้ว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  ตรงไหนกันตรงไหนกัน
แตกหมดแล้วแตกหมดแล้ว
อะการเก็บคนเดียวเลยเหรอ
<laughs> แม่งไปเก็บไอ้ดรอปมันสร้างไอ้ดรอปไม่แก้ผมยิงตายเลย
อืม
ขอเจมไงนิดหน่อยนิดหน่อยไง HVD ครับผม
ตอนนี้พี่ฟูลละ อิม
โอ้โหมันสร้างไอ้ดรอปสองอันเลยเย็ดเป็ด ขอแจมขอแจม
ไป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  ฝั่งนู้น
มันตกแล้วไอ้ดรอปมันตกแล้ว ตกแล้วตกแล้วตกแล้วเดี๋ยวนะ นั่นยังไงมันก็ต้องลงมาเก็บ อย่าเพิ่ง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 
เก็บไปแล้วนี่
ยัง มันยังไม่ลงมาเก็บเลย อยู่บนป้อมบนป้อม ลงมาแล้วลงมาแล้ว แตกแตก ตรงนั้นก็เป็นศพด้วยที่กล่องตัวเมื่อกี้
อือฮึ
ไปอีกฝั่งหนึ่ง ไปตามสะพาน เย็ดเปลว
ข้ามก่อนมาไว้ข้ามมา
เฮ้ยมันสร้างไอ้วออยู่ ฮัลโหล นั่นมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว
โอ้โห
มันตำกันอยู่
โอ้โห มันตีกับใคร
ขอเจมขอเจมอันนี้ขอเจม
ยังไงยังไงยังไงวิ่งเข้าไอวอลแล้ว
ที่หนึ่งเสยเลย
ขมิ้นยิงหัวเลยอ่ะ
สุดยอด
โอ้โห